ตอนนั้นลูกพ่อร้องเพลงเพราะไหมสมัยนั้น
ยังยังไม่ได้ไปเข้าไปฝึกยังไม่ได้เข้าไปคัดเลือกเสร็จแล้วก็ไปประกวดที่พานาโซนิกเนี่ยเพื่อนบิ๊กเนี่ยได้ที่หนึ่งแล้วก็แดนแดนจะได้ที่สอง
พี่แดนได้ที่สองเพื่อนพี่บิ๊กได้ที่หนึ่ง
ใช่
แล้วพี่บิ๊กติดไหมพ่อ
ไม่ติด
ไม่ติดเลยหนึ่งสองสาม
อ่าไม่ติดเลยแต่ว่ามันมีคุณถา
พี่ถาทุกวันนี้คือนายของผมนะ
อ่า
เออพี่ถา
พี่ถาก็บอกว่าเอาน้องบิ๊กเข้ามาสังกัดนั่นคือจุดเริ่มต้น
แสดงว่าพี่ถาสถาพรพานิชรักษาพงษ์เนี่ยเป็นคนเห็นแววพี่บิ๊ก
ครับ
ไม่ติดหนึ่งในสามแต่ว่าเห็นว่ารอเอามา
ใช่ หรือยังไงผมไม่แน่ใจแกบอกว่าเอาบิ๊กให้มาอยู่ในสังกัดของอาร์
อ่า ครับ
เอส เอ่อหลังจากนั้นไปฝึกอยู่สักพักหนึ่งแล้วพอพร้อมเสร็จเข้าใจว่าแดนเนี่ยเขาดึงมาอีกทีหนึ่งคือมาร่วมทีม
อืม
D2B นี่ทีหลังทีแรกเนี่ยมีบีมมาก่อน
อ๋อมีพี่บีมา
มีบีมอยู่แล้วในเครือ อาร์ เอส แต่เขายังไม่สามารถไปประกบตัวได้เอามาเป็นบอยแบนด์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หลังจากนั้นเอาบิ๊กมาแล้วใช่ไหมเอาเข้ามาฝึก
ครับ ครับ ฝึกนานไหมพ่อกว่าจะได้เป็น D2B พี่บิ๊กตอนนั้น
โอ้เป็นปี